Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะ
สวัสดีครับ เอ้ยอย่าแกล้งกันสิโอ้โหเปิดคลิปปุ๊บก็แกล้งน้องเลยนะวันนี้เราอยู่กับใครครับ
ขอช่องออมเล็ตคิดขับ
พี่ออมเล็ตครับ
ออมเล็ตค่ะ
ใครครับ โบตันค่ะแล้วก็ใครครับ
เชอร์เบตวันนี้
เบ
เออวันเด็กแล้วนะคะก็เลยพ่อเอ็มได้เลยพา
เราอยู่ไหนครับ วันเด็กนะครับ พามาเที่ยวน้ำตก
เรามา เที่ยว
หรือว่าเขาเรียกว่าน้ำตกอะไรครับที่นี่
น้ำตก
เจ็ดสาวน้อยนะจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าทำไมถึงมีชื่อว่าเจ็ดสาวน้อยนะเห็นด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหม
ออมเล็ตรู้ว่าทำไมถึงเจ็ดสองน้อย
เห็นด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหมเราลองเดินไปดูก่อนไหมก่อนเราจะไปเล่นน้ำเนี่ยเราต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับทุกคน
ออมเล็ตออมเล็ตเคยได้ได้ฟังมาจาก ยาม
อันนี้นะครับนี่ครับเจ็ดสาวน้อยนะครับตอนนี้เรามากันสามสาวน้อยนะครับ นั่นก็อีกสี่สาวน้อยนะครับ ครบเจ็ดสาวน้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาพาพาเดี๋ยวออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแล้วโบตันมาไหว้ก่อนนะครับเป็นกลางป่าเลยนะครับนี่ เฌอเบ็ทก็กลัวนะครับมีห่วงยางอยู่คนเดียวนี่คือ อ่ะเรามาอ่านประวัติกันดีกว่าเพื่อนๆนี่นะครับอ้าว อ้าวศาลเจ้าแม่เจ็ดสาวน้อยแล้วก็มีศาลเจ้าพ่อบุญเรือนะครับแล้วก็เจ้าแม่สายทองอ่ะยกมือไหว้ก่อนเร็ว ไหว้ อ่าขอมาเล่นน้ำหน่อยนะครับไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่สระบุรีนะครับ
อยู่ดีๆมัน
มามานี่มาอ่านประวัติหน่อยออมเล็ตใครจะอ่านให้ได้มั้งเนี่ย เนี่ยอ่านได้ไหม
ว่า
ตำนานเล่าว่า
เราว่า
ก่อนการจัดตั้งวนอุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สาวน้อยจำนวนเจ็ดคนได้มาเล่นน้ำในห้วยมวกเหล็กแล้วจมน้ำหายไปจึงมีชื่อเรียกที่น้ำตกนี้ว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหลังจากนั้นชาวบ้านนักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชาขอโชคลาภและให้คุ้มครองผู้เล่นที่มาเล่นน้ำตกนี้อยู่ประจำจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยได้จัดตั้งรูปปั้นทั้งเจ็ดนุ่งห่มผ้าสีต่างๆกันเจ็ดสีสำหรับคนที่จะมาไหว้และขอพรในความเชื่ออย่างถาวรตลอดไปนี่ไงเห็นไหม นี่เขาคุ้มครองนะอ้าวไหว้แล้วไหว้แล้ว นี่นะครับนี่คือตำนานของเจ็ดสาวน้อยนะก็คือเขาเคยจมน้ำมาก่อนนะครับผมที่นี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับผม เชเชอร์เบตบอกขอไปเล่นน้ำนะโอเคครับผมตอนนี้ครับมาเดี๋ยวเราพาเอาอะไรกับเฌอเบ็ทไปเล่นน้ำกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากำลังเดิน ผ่านสะพานข้ามภาคนะครับฝั่งตอนนี้เราอยู่ภาคกลางน้ำเล็ดเนี่ยถ้าเราเดินข้ามไปเราจะไปข้ามไปภาคอีสานแล้วนะรู้ไหม ไปเราข้ามสะพานกัน นี่ฝั่งนู้นจะเป็นภาคอีสานนะ นี่นี่นะครับนี่เป็นสะพานนี่คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปกับเฌอเบ็ทลงไปเล่นกันนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็เดินกันมาจนจะข้ามมาถึงฝั่งอีสานแล้วนะครับพอเราข้ามไปฝั่งนี้ปุ๊บเราต้องเป็นคนอีสานทันทีนะครับห้ามพูดภาษากลางนะครับ เอาไปยังไปใส่ไปใส่เจ้า ไปพูนวะไปพูนโว้บกล้าไปเด้มันไกล ไปไหนไปเล่นน้ำบ่ หรือสิไปเดินป่า ไปใส่ ออมเล็ตงงภาษาอีสานนะเอาครบ ออมเล็ตออมเล็ตจะขึ้นออมเล็ตจะขึ้นไปเดินป่านะครับยังไม่เล่นน้ำนะครับเดี๋ยวเราขึ้นตามออมเล็ตไปสำรวจนะครับผม โอ้โหนี่นะครับน้ำตกก็จะมีหลายชั้นเลยนะครับเมื่อกี้เป็นชั้นหนึ่งแล้วก็สองถึงชั้นเจ็ดเลยครับมีน้ำตกชื่อต่างๆด้วยนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะครับระหว่างข้างทางก็จะเป็นป่านะครับผมแล้วก็จะมีป้ายบอกทางตลอดนะว่าไปทางนู้นทางนี้ทำยังไงนะครับผมนี่ เราก็ทำการเดินสำรวจกันไปนะครับผม ออมเล็ตนะครับเท้าเป็นแผลนะ แล้วก็ยังเดินลุยได้นะครับ
จะตาย
สวัสดีครับข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ น่ากลัวไหมครับ โอ้โหเดินกันมาสองคนนะครับเก่งมากเลยครับผมโอ้โหโอ้โหเขาเขาทำทางไว้นะครับออมเล็ตก็เจ็บเท้านะครับตอนนี้เราก็เลยนี่ข้างล่างที่พ่อเอ็มว่าจะพาไปเล่นน้ำนะครับแต่ว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดันตามหมามีขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินตามเข้าไปนะครับ นี่ครับวันนี้ ออมเล็ตออมเล็ตหันหน้ามาหน่อย เป็นไงเคยมาเดินป่าอย่างนี้ไหม
เคย
เคยที่ไหน
เอ้าตอนที่พ่อเอ็มเคยพาไปน้ำตกอะจำได้ไหม
โอ้โหจำไม่ได้แล้วดิสงสัยนานแล้วเนี่ยดูดิโอ้โหตอนนี้เข้าป่ามาลึกลับมากเลยนะครับผม โอ้เป็นเป็นกำลังใจให้ออมเล็ตด้วยครับ โอ้ตอนนี้เดินป่านะครับตอนนั้นที่ไปน้ำตกที่เชียงใหม่ใช่ไหม เมื่อปีที่แล้วเนาะ แป๊บเดียวจะครบปีแล้วนะครับโอ้โหต้องก้มหัวด้วยนะเพราะเอ็มในตัวสูงนะครับ นี่โหมีหนามด้วยนะครับนี่ นี่นี่หนามนี่ต้นหนามเห็นไหม
ว่าถ้ามีหนามแล้วลูก
เออก็ต้องเดินดูเท้าด้วย ถึงบอกไงว่าให้ขึ้นมาทำไมทำไมไม่ไปลงไปเล่นน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปสุดทางแล้วเป็นไงเดี๋ยวเพิ่มจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพิ่มขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมโอ้ยตรงนี้มีตรงตรงนี้มีทางไปต่อในป่านะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าไปได้หรือเปล่านะแต่ข้างล่างเนี่ยมีน้ำตกให้เล่นแน่นอนนะครับ ออมเล็ตเราลงมาดูข้างล่างกัน ออมเล็ตเร็ว ออมเล็ตจะไปทางนั้นเหรอเอาเลยครับคนอื่นไปทางนั้นหมดแล้วนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะเชอร์บงเฌอเบ็ทอยู่นู่นหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ออมเล็ตจะไปทางนั้นเหรอทางนั้นเขาไม่ให้ไปนะ น่ากลัวนะไปได้ไหมทางนั้นนะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้ว โอ้ทางลงตรงนี้ชันมากนะครับเราเลือกมาทางนี้นะครับแต่ไม่รู้จะมีจุดให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเล่นน้ำหรือเปล่านะครับ โอ้แต่ตรงนี้มีแบบกิ่งไม้น่าเล่นมากเลยออมเล็ตดูดิ แต่น้ำมันดูไม่ค่อยไหลเนาะใช่ไหม สรุปเราเดินขึ้นภูเขาข้ามสะพานมาตรงนี้ เพื่อลงมาตรงนี้ แล้วก็เดินย้อนกลับไปตรงนี้ได้แล้วเราจะขึ้นภูเขามาให้เหนื่อยทำไมฮะออมเล็ต ฮะเราจะขึ้นภูเขามาให้เหนื่อยทำไม
ขี่เรือมาก็ได้
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้พ่อเอ็มก็จะไปหาที่เล่นน้ำให้ออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทก่อนแล้วกันนะครับผม มีก็เจอกระรอกเผือกนะครับ นี่ นี่น่ารักมากเลยนะครับ นี่
ไปงูแล้วไปงูแล้ว
นี่นี่กระรอกเผือกกระรอกเผือกเห็นไหม
อ้าว
อ๋อหลบไปแล้วท่านเห็นอยู่นะ
อยู่ตรงนี้ตัว
นี่นี่นี่ต้นจำปีศรีสิรินธรนี่ เป็นต้นไม้ใหญ่นี่ นี่ เห็นนะต้นไม้อายุเยอะกว่าเลยดิไหว้สิไหว้ไหว้ ไหว้ไหว้เฌอเบ็ทไหว้เฌอเบ็ทไหว้ไหว้ต้นไม้หน่อย
เจ็บเท้า
โอ้เจ็บเท้านะครับไม่ใส่รองเท้าเข้ามานะนี่เป็นต้นไม้โบราณนี่นี่ต้นไม้จำปีเนี่ย
นี่ป๊าป๊าอ่านให้ฟังหน่อย
อายุเยอะมากเลยนะรู้ไหม
อ่านให้ฟังหน่อยนะ
อ่ะใครอยากอ่านก็แคปไปอ่านนะครับนี่ โอ้โหมีปลาตะเพียนด้วยนะครับนี่ปลา ปลาตะเพียนเต็มเลยนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าแมงมุมน้ำลูกแมงมุมน้ำนี่แมงมุมน้ำเต็มเลยเห็นไหมนี่ อ่ะพ่อเอ็มเลือก location ตรงนี้แล้วนะครับ ว่าเราจะเล่นตรงนี้เมื่อกี้เราข้ามสะพานข้ามภาคมาตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับทางนี้เลยไม่ต้องอ้อมเขานะเดี๋ยวจะให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเล่นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้น้ำใสแล้วก็ไม่ลึกมีมีตรงมีเป็นชั้นน้ำให้เราได้นั่งเล่นด้วยนะครับผมนี่ แต่เพิ่มอยากบอกว่ามันหนาวนะ เข้าใจไหมลงได้เลยอ้าวลุย
พี่เบสบอกเลยนะว่า
อ่ะลงเลย ลงตรงหินนะ ตรงไหนที่ลึกๆไม่ต้องไปลงนะคะ
พี่เบสบอกเลยนะ
เอาแล้วนะครับ ใครจะเป็นหน่วยกล้าครับ ค่อยๆเดินนะมันลื่นนะครับ ก้มเลยก้มเลย ก้มเลย ก้มลงไป ก้มคานลงไป อ่า ไปไปลงกับมามีข้างๆมามีลงไป ลงไปเลย ถ้าไม่อยากหนาวต้องลงไปเลย เอาตัวแช่เลยนั่งลงไปเลยค่ะ หนาวหนาวเฌอเบ็ทเดี๋ยวลื่นนะ บอกให้นั่งไม่นั่งเดี๋ยวลื่นนะ ลื่นหัวแตกเลยนะ ออมเล็ตนั่ง เดี๋ยวมันจะลื่นค่ะ เพราะว่าพื้นมันเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆอย่างนี้นะเวลาเราเหยียบมันจะลื่นนะ ลื่นแล้วทำให้เราแบบหัวฟาดไม้หัวฟาดหินได้เลยนะโอ้ออมเล็ตนำไปแล้วครับ สุดยอดมากเลย โอ้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาเล่นน้ำกันไปก่อนอุ้ยน้องเฌอเบ็ทลงแล้วน้องเฌอเบ็ทมีห่วงยางคนเดียวเลยครับ สนุกไหม ออมเล็ตอย่าไปไกลลูกนะลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย <laughs> ออมเล็ตเดินไปนู่นแล้วนะครับ ออมเล็ตเย็นไหมเย็นสบายไหม นี่มานั่งเล่นตรงนี้ดิลูกเนี่ยตรงน้ำพุเนี่ย เนี่ย นี่ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มก็ปล่อยให้เขาเล่นก่อนนะครับผมน้องเฌอเบ็ทแบบหนาวมาก เฌอเบ็ทก็เล่นกับโบตันตรงนั้นนะครับเอ้ยดูดูดูออมเล็ตทำอะไรอ่ะโอ้โหดูออมเล็ตไปไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่กับมามีนะ โอ้เดี๋ยวไหลลงมาน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้น้องเฌอเบ็ทก็เริ่มกล้าเล่นแล้วนะนี่เห็นไหมตีขาด้วยน้ำเย็นมากเลยนะครับ ไม่ไหวเลยนะ โอเคนะครับ ก็เป็นคลิปมาเที่ยววันเด็กสนุกๆของช่อง Omelet Kids Club นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเฮ้ยดูออมเล็ตดิออมเล็ตทำอะไรของออมเล็ตอ่ะกำลังจะปิดคลิปแล้วดูดิ โอ้ยเดี๋ยวก็ไหลลงมาหรอกโอ้ย โซนมากเลยนะครับออมเล็ตดูดิปีนเขาแล้วโอ้ยโหเอาดูดิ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 โอ้โหเดี๋ยวลื่นลงมาทำยังไงเนี่ยโอ้โหอันตรายมากเลยนะครับออมเล็ตนี่ ดูดิเดินไปคนเดียวเลยดูดิกล้ามากเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะดูดิดึงกางเกงด้วยนั่น เสียวออมเล็ตตกมันจริงๆเลยนะ โอ้ย ออมเล็ต บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายออมเล็ตนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ดูดิดูดิจะข้ามให้ได้เลย